สวัสดีค่ะ หมวกทีม หมวกตกปลา หมวกกิจกรรมนะคะ วันนี้มารีวิวกับงานหมวกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ งานหมวกวันนี้นะคะ มาจากทีมงานมหาชัยโคราชนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ โลโก้เห็นชัดมากเลยนะคะ สีสวยมาก นี่นะคะ เป็นโลโก้ทีมนะคะ ที่ลูกค้าให้ทางร้านช่วยดีไซน์ให้นะคะ แต่ก่อนผลิตเราก็จะส่งให้ลูกค้า confirm ดูก่อนแล้วนะคะว่าโอเคไหมชอบไหมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นชัดเลยนะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการก็คือ จะมีลายธงชาตินะคะ ที่อยู่บนหมวกแล้วก็เห็นชัดมากนี่ให้ดูนะคะ ให้ดูตอนรวมทีมหลาย ๆ ใบเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าหมวกนะคะสำหรับหมวกวันนี้นะคะ จะเป็นหมวกเรียกว่าหมวกตาข่ายนะคะ ที่ด้านหลังเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตาข่ายสีน้ำเงิน ปีกหมวกก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตาข่ายที่ปรับระดับศีรษะที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นกันเป็นแบบนี้นะคะ หมวกทุกใบนะคะ สามารถปรับระดับศีรษะได้นะคะ ให้แน่นขึ้นให้หลวมนิดนึงนะคะ ปรับได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้นะคะ ลูกค้าก็เลือกแบบมานั่นเองค่ะ มาจากทีมงานมหาชัยโคราชนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหมวกรอบนี้ทั้งหมด 12 ใบนะคะ สวยมากค่ะ เพราะว่าพองานสีสันนะคะ พอเขาเข้าคู่กับ หมวกสีน้ำเงินหน้าขาวอะค่ะ จะเป็นลายสีสันสีเหลือง สีแดง สีส้มอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้งานดูเท่แล้วก็ดูชัดมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สั่งงานหมวกเข้ามา เดี๋ยววันนี้เราจะแพ็คแล้วก็ส่งเลย ตอนนี้ประมาณ3โมงแล้ว เดี๋ยวจะอัดคลิปเสร็จแล้วก็รีบส่งให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาแพ็คเลยใช่ไหมครับอ๋อแพ็คกล่องเลยอ่ะโอเค ก็ จัดใส่กล่องเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานมหาชัยทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สดมากๆจริงๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ